ชาวกัมพูชาคลั่งหลังเพจดังโพสต์ภาพนี้ แม่คือทำเอาชาวกัมพูชากินข้าวไม่อร่อยกันอีกแล้วนะครับ หลังเพจดังอาเซียนโพสต์ภาพนี้ โดยในภาพเราจะเห็นเป็นชุดประจำชาติของ 4 ประเทศได้แก่ ไทย พม่า ลาว กัมพูชา หรือ AKA King of สุวรรณภูมิแลนด์แหม่น่ารักสมวัยจริง ๆ นะ คือต้องบอกว่าแต่ละประเทศนี่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสุดๆเลยนะครับ สวยงามในแบบของตัวเอง แต่ที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งคือกระแสคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาดูเหมือนว่าพวกพี่แกจะคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ คอมเมนต์ประมาณว่าไอแอดมินเพจนี้มันมั่วชุดเขมรเราไม่ใช่แบบนี้ ชุดของเราเป็นแบบนี้ต่างหากล่ะ แม่คือจะดิ้นอะไรขนาดนั้น แต่แอดก็พอเข้าใจได้นะครับว่าทำไมชาวกัมพูชาเขาถึงคิดกันแบบนี้ แล้วคือพี่แกก็คิดแบบนี้กันทั้งประเทศด้วยนะครับ น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากละครบุพเพสันนิวาสนะ คือแม่หญิงกาลเกตนี่ทำเอาเพื่อนบ้านถึงกับลืมรากเหง้าของตัวเองกันเลยทีเดียว คือแค่ภาคเดียวนี่ก็ทำเอาชาวกัมพูชาคลั่งเป็นซอมบี้แล้วนะครับ แต่นี่พี่ไทยเราดันปล่อยภาค 2 ย้ำออกมาอีกแหม่เรียกได้ว่าช่วงนั้นนี่ปูนเสือขายดีกันเลยทีเดียว คือแกะสไบกันวุ่นเลย และนี่แหละคือความน่ากลัวของซอฟต์พาวเวอร์ คือแอดเป็นคนหนึ่งที่กลัวซอฟต์พาวเวอร์มากๆเลยนะครับ เพราะอะไรนะเลยคือความน่ากลัวของซอฟต์พาวเวอร์คือมันสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมรสนิยมและวิถีชีวิตของคนคนนั้นได้เลย หรืออย่างร้ายแรงที่สุดคือมันสามารถเปลี่ยนรากเหง้าของคนคนนั้นได้เลยด้วย ก็เหมือนกับคนรุ่นปู่รุ่นย่าของเราที่คลั่งเอลวิสมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าคนสมัยนั้นแต่งตัวแบบเอลวิสกันเต็มเมืองเลย แล้วที่หนักที่สุดเลยคือบางคนถึงขั้นเอาเอลวิสไปเลี่ยมกรอบและทำสร้อยแขวนคอแทนพระกันเลยทีเดียว และนี่แหละคือความน่ากลัวของซอฟต์พาวเวอร์คือมันเปลี่ยนความเชื่อและวิถีชีวิตของคนคนนั้นได้เลย มันก็เหมือนกับในกรณีนี้นี่แหละ คือชาวกัมพูชาเขากำลังโดนเอฟเฟกต์นี้อยู่ คือแอดจะมาดึงสติของชาวกัมพูชานะ ว่าสิ่งที่พวกเอ็งทำนั้นมันผิด คือกว่าพวกเราจะมาถึงจุดนี้ได้ กว่าชาวต่างชาติจะยอมรับในวิถีชีวิต และวัฒนธรรมแบบไทยๆนี่มันยากลำบากมากๆเลยนะ คือมันต้องผ่านการลงทุนลงแรงผ่านการพัฒนาและโปรโมทมาอย่างโชกโชนเลย แล้วพอวันหนึ่งที่มันได้รับความนิยม พวกพี่ก็มาเคลมแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงแบบนี้มันไม่ได้หรือเปล่า แล้วพวกพี่ก็ไม่ต้องมาเถียงเลยนะ ว่าพวกพี่ลงทุนซื้อปูนไปแกะสลักอ่ะคือตบหัวทิ่มเลยนะบอกก่อน เอาจริง ๆ พี่แกก็มีเครื่องแต่งกายขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสุวรรณภูมิอยู่แล้ว ยังจะอยากได้อะไรอีกเล่า คือพี่แกไม่เห็นใจพวกเราบ้างเลยเหรอคือพวกเรานี่สู้เพื่อชาติมาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะ คือในอดีตเราก็มีสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน พอบ้านเมืองสงบได้ไม่นานชาติตะวันตกก็มารุกรานเราอีก แต่เราก็ไม่ยอมไง คือเราสู้เพื่อชาติเพื่อรักษารากเหง้าของตัวเองไว้ได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย คือเราเดินด้วยขาของตัวเองมาตลอด และนี่แหละคือความภาคภูมิใจของเราชาวไทย ซึ่งมันแตกต่างจากพวกพี่เขาไง คือพวกพี่แกสบายมาตลอดเลยไง คือตั้งแต่อดีตพี่แกไม่เคยเดินด้วยขาของตัวเองเลย ได้แต่นั่งพื้นชันเข่าหมอบคลานมาตลอด คือสบายเกินไม่นั่งพื้นก็หมอบคลาน สุดยอดจริง ๆ เลย คือพี่แกไม่เคยลิ้มรสชาติของความลำบากในการลงทุนลงแรงทำอะไรสักอย่างเลยไง ได้แต่นั่งพื้นหมอบคลานรอวาสนาพึ่งพาประเทศที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองมาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สบายจริง ๆ ไม่รู้ว่าในปัจจุบันนี้พี่แกยังใช้ขาของตัวเองเป็นหรือเปล่า คือบางครั้งแอดก็แอบสงสัยเหมือนกันนะครับว่าบรรพบุรุษของเราชอบความลำบากหรือไรทำไมถึงไม่ยอมนั่งพื้นสบายๆแบบชาวกัมพูชาบ้างแหม่คือฉลาดสมกับเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสุวรรณภูมิแลนด์จริงๆเลยนะครับ คือจะไปลำบากเหมือนพวกเสียมทำไม นั่งรอรอรอเคลมยังมีศักดิ์ศรีดีกว่า คือเรียกได้ว่านิสัยนี้นี่ส่งต่อกันทาง DNA เลยนะครับ เพราะมาในยุคปัจจุบันนี้พี่แกก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์การนั่งพื้นหมอบคลานไว้ได้ โดยเปลี่ยนจากฝรั่งเศสมาเป็นจีนแทนแหม่คือตัดขาทิ้งไปเลยก็ได้นะ ดูท่าจะไม่ได้ใช้เพราะนั่งล้อวาสนาอย่างเดียว คือตั้งแต่อดีตพวกพี่แกได้แต่ก้มหน้าก้มตาหมอบคลานไง จึงไม่เข้าใจว่าการเงยหน้าแล้วยืนหยัดด้วยตัวเองนี่มันลำบากขนาดไหน คือกว่าเราจะมาถึงในจุดนี้ได้เราต้องหมดไปเท่าไหร่ พูดไปก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะเข้าใจหรือเปล่า คงไม่เข้าใจหรอกมั้งแหมนอกเรื่องไปไกลเลย กลับมาที่เรื่องชุดกันดีกว่า คือต้องบอกว่าชุดประจำชาติของแต่ละประเทศนั้นมันถูกออกแบบมาเพื่อชนชาติชนชาตินั้นจริง ๆ เลยนะครับ เพราะแต่ละชนชาติรสนิยมสัดส่วนฐานะกำพืชมันก็ต่างกัน คือมันก็ใส่ได้นั่นแหละ แต่บารมีมันไม่ได้ไง เพราะว่าชุดก็ถูกออกแบบมาให้เข้ากับชนชาติและสีผิวของชนชาตินั้นๆไง คือก็เหมือนกับให้คนเขมรไปใส่ชุดจีนชุดญี่ปุ่นนั่นแหละ ถามว่าใส่ได้ไหม มันก็ใส่ได้ แต่มันจะไม่ขลังไง ออร่าไม่จับเหมือนคนจีนเขาไง ดูเหมือนราหูจะจับแทนนะ คลึ้มเชียว และนี่แหละคือตัวอย่างที่ดีเลยว่าอย่าฝืนใส่ชุดที่ไม่ใช่ของชนชาติตัวเอง ไม่งั้นจะอยู่ในสภาพนี้
ฉะนั้นพวกพี่คิดใหม่ซะนะจบ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับ ว่าชาวอาเซียนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาที่คอมเมนต์แรกเป็นของชาวไทย กล่าวว่าชุดไทยและชุดเมียนมาสวยงามมากๆเลยครับ ฉากหลังก็อลังการตรงปก ดูร่วมสมัยและสง่างามมาก สมกับเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง รักเธอประเทศไทย แล้วก็มีชาวเมียนมามาตอบกลับว่า
เมียนมา and Thailand the best
คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า
คือชุดที่คนไทยใส่นั่นมันก็เป็นชุดของชาวกัมพูชานะ คนไทยต้องใส่ชุดแบบจีนสิ
คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า
คนโพสต์ดูเหมือนจะไม่มีรูปให้โพสต์นะ รูปสวยๆก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่โพสต์ล่ะตะกร้าแม่งเลย
ตะกร้าแม่งคืออะไรเหรอศัพท์ใหม่ของชาวกัมพูชาเหรอคอมเมนต์ถัดมาของชาวกัมพูชากล่าวว่า
เสื้อผ้าพื้นเมืองของเราโดนพวกคุณขโมยไป โปรดเข้าใจไว้ด้วยก็ดีนะ
แม่คือไทยเราจะไปขโมยเสื้อผ้าพี่แกได้ยังไง พี่แกมีเสื้อผ้าให้เราขโมยเหรอคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
ประเทศไทยดูหมิ่นกัมพูชาก็เหมือนกับว่าพวกคุณดูหมิ่นแม่ของตัวเองนั่นแหละ อย่าลืมว่าพวกคุณเกิดที่ไหน และผสมมาจากอะไรด้วย
คือพี่แกจะสื่อว่าคนไทยมีเลือดเขมรไง ฉะนั้นอย่าดูถูกพวกเรา แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่า เฮ้ยเฮ้ยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ชนชาติละแวกหรือขแมร์เขาพิสูจน์ DNA แล้วว่าพวกขแมร์ไม่ได้มีพันธุกรรมเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องในแถบนี้เลย นู่น ชนเผ่าในเกาะชวานู่นบรรพบุรุษของพวกขแมร์แล้วพี่แกก็หายไปเลย คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า
รูปเขมรสวยๆก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่หามาโพสต์ล่ะ
แล้วก็ได้มีชาวกัมพูชามาตอบกลับว่า
คือคนไทยมันอยากมีปัญหากับเราไง
แล้วเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้มาตอบกลับว่า
คือขโมยจากเราไปยังไม่พอยังอยากจะมีปัญหากับเราอีก
เอาอีกแล้ว พี่แกมีอะไรให้ขโมยเล่าคอมเมนต์ถัดมาของชาวกัมพูชากล่าวว่า
ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมขแมร์ถึงดูไม่สวย เพราะไม่ได้ใช้รูปดาราเหมือนประเทศอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามวัฒนธรรมของพวกเราก็เป็นวัฒนธรรมโบราณแท้ๆ ไม่ได้ไปแย่งใครมานะ
วัฒนธรรมเก่าแก่มากเลยครับพี่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
ประเทศของเรามีอารยธรรมที่ดีที่สุด ดีกว่าพวกขี้อิจฉาเราอีกนะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถเอาชนะนครวัดได้ นครวัดจะชนะเสมอ
คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
ชาวกัมพูชาในปัจจุบันนั้นลืมรากเหง้าและวัฒนธรรมของตัวเองไปหมดแล้ว เพราะหลงไหลในวัฒนธรรมไทย น่าเสียดายที่พวกเขาลืมวัฒนธรรมของตัวเอง เช่น เครื่องแต่งกาย คือมันกำลังหายไปแล้วจะมาแทนที่ด้วยชุดของประเทศไทยแทน
คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า
ฉันรักทุกประเทศทั่วโลก ยกเว้นประเทศไทย ประเทศไทยพวกเขามีวัฒนธรรมที่ห่วยแตกมากๆ
อ้าวทำไมไม่รักเขาละเตง งอนเขาเหรอคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
ใช่ ฉันลองคิดย้อนกลับไปเมื่อ 1,200 ปีก่อน คือเรื่องจริงแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น มีเพียงแค่ประเทศเดียวเท่านั้นที่ปกครองพื้นที่ทั้งหมด อย่าเชื่อคำพูดของฉันนะ ฉันแค่คาดเดาเท่านั้น
ครับ ใครเชื่อก็บ้าและคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
เครื่องแต่งกายประจำชาติพวกนี้ดูดีและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยเฉพาะชุดของชาวกัมพูชา ฉันไม่เห็นชุดแบบนี้มานานมากแล้ว นึกว่ามันจะสูญหายไปแล้วซะอีก
คือใส่แต่ชุดไทยไง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
ประเทศไทยไม่ทราบเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของเขมร เรามีชุดหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นชุดที่ใส่ออกงานปาร์ตี้ หรืออะไรอื่นๆ ทำความเข้าใจเสียก่อนนะ ก่อนจะโพสต์รูป
คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
นี่มันชุดแต่งงานของกัมพูชานะ งั้นฉันขอถามคนไทยหน่อย ว่าคนไทยได้ชุดพวกนี้มาจากไหน คุณคัดลอกจากที่ไหนมา พวกคุณมีกำแพงไว้ใช้อ้างอิงหรือไม่ ฮะ
ต้องมีกำแพงมาใช้อ้างอิงเหรอถึงจะน่าเชื่อถือเหลือจะเชื่อ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวเวียดนาม กล่าวว่า
ชาวกัมพูชาเลียนแบบชุดของประเทศไทย
คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า
พวกคุณดีมากนักเหรอคุณพยายามใส่ร้ายคนอื่นแล้วบอกว่าตัวเองนั้นดี คือชาวกัมพูชาเรามีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่และน่าเชื่อถือมากๆเลยนะ แม้แต่จีนกับฝรั่งเศสยังรับรองในประวัติศาสตร์ของพวกเราเลย หลักฐานต่างๆ บนกำแพงนครวัดก็มีมากมาย พร้อมที่จะโชว์ให้พวกคุณและชาวโลกได้ดู คือประเทศของพวกเรามีสงครามมากมาย จนทำให้เราไม่สามารถยุ่งเกี่ยวและสืบต่อวัฒนธรรมของพวกเราได้ แล้วฉันจะขอทิ้งท้ายไว้นะว่า ถ้ามันเป็นของคุณจริง ๆ คุณไม่ต้องโกรธหรอก ยังไงเขมรก็เอาของคุณไปไม่ได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ของคุณ งั้นเราก็ขอเอาคืนละกันนะ
หัวจะปวด งั้นเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้กันนะครับ คอมเมนต์นี้เป็นของชาวอินเดีย กล่าวว่า
นี่มันชุดของพวกเรา พวกคุณทั้งหมดคัดลอกมาจากอินเดีย วัฒนธรรมของพวกเรานั้นเก่าแก่ที่สุด จบ
แยกก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคอมเมนต์ชาวต่างชาติแหมคือต้องบอกว่าชาวกัมพูชานี่ออกมาดิ้นกันเต็มเลย คือพี่แกยอมรับความจริงไม่ได้ไง
ความจริงมันช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน
ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์หรือคอมเมนต์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ